สวัสดีครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูสูตรจับคู่3ตัวบนที่6ชุดแบบวงในนะครับ ก็จะมาจัดให้ลุ้นกันสำหรับงวดที่1กันยายน 2565 นะครับ ซึ่งสูตรที่ผมจะมาจับคู่ให้ดูกันนะครับ ซึ่งผมจะใช้3สูตรนะครับ3สูตรเด่นนะครับแบบ2ตัวนะครับและสูตรสุดท้ายนะครับ จะเป็นสูตรประกบ3ตัวนะครับ ซึ่งสูตรที่จะใช้นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สุดท้ายเราจะมาประกบด้วยแต้มรวมนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่สูตรเด่นครับ2ตัวนะครับ เริ่มที่สูตรได้เลยครับ วิธีคิดสูตรที่1นะครับเด่น2ตัวซึ่งมันจะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ก็เราจะใช้เลขที่ออกตั้งแต่196นะครับเอามาเรียงไว้ครับจนถึงงวดที่ออกนะครับ583นะครับแบบนี้ส่วนสูตรแต้มรวมนะครับก็จะเรียงไว้ให้ตั้งแต่159นะครับจนถึง วันล่าสุดที่ออกนะครับ583แบบนี้นะครับ สูตรแรกครับ เราจะ ใช้หลัก ร้อยครับหลักร้อยนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนนะครับแบบนี้ครับเอามาบวกกันลักษณะแบบนี้ครับ3ตัวนี้บวกกันนะครับ1บวก6นะครับเป็น7 7บวกกับ7เป็น4นะครับ ซึ่งเราจะได้เลขเด่นตัวแรกคือเลข4ถูกไหมครับ จับเป็นเลขเฉพาะของ4นั่นคือ2เราก็จะได้ตัวเด่นนะครับนั่นคือ4และ2ซึ่งจะตีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ซึ่งงวดที่เข้าคืองวดนี้ครับออก417นะครับ ก็เข้าเด่นที่4ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ถัดมาครับสูตร อันนี้คือสูตรแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูสูตรที่2กัน ต่อมาครับงวดที่2นะครับ นำหลักร้อยครับบวกด้วยหลักหน่วย นะครับด้วยหลักหน่วยของงวดที่ออกนะครับ4 1 7 3ตัวนี้บวกกันนะครับ8บวกกับ7นะครับ เป็น5นะครับ5บวก7นะครับ เป็น2นะครับ เด่นตัวแรกคือ2จับกันเลขเฉพาะของ2มีเป็น4ก็ งวดที่ออกนะครับคืองวดนี้ครับออก405ก็เข้าเด่นที่4ครับ อันนี้หลักร้อยครับ ต่อมางวดที่3นะครับใช้หลักร้อยครับบวกด้วยหลักหน่วยของงวดนี้บวกด้วยหลักหน่วยของงวดที่ออก405เนาะ4บวกกับ7นะครับเป็น1 1บวกกับ5เป็น6นะครับ เด่นตัวแรกคือ6จับกันเลขเฉพาะของ6มีค่าเป็น9ก็ออกถัดจาก405นะครับก็จะเป็น594ก็เข้าเด่นที่9นะครับมาที่หลัก10ครับ ก็สูตรนี้จะเป็นสูตรเด่นนะครับซึ่งมันมาได้ทั้ง110หน่วย ก็จะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับสูตรเด่น2ตัวนะครับต่อมาครับ งวดนี้ครับ เรามาดูต่อครับ ใช้หลักร้อยครับของงวดที่ออก405บวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักหน่วยของงวดนั้นครับ594 4บวก5นะเป็น9 9บวกกับ4ครับเป็น3และเฉพาะของ3เป็น5เนาะ ซึ่ง งวดที่ออกถัดจาก594นั่นคือ583ซึ่งก็ติดมา2ตัวเลยครับ3และ5ก็ติดมา2ตัวเลยนะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้ครับต่อมาครับงวดใหม่ครับ งวดใหม่นี้นะครับก็เรามาคำนวณดูกันนะครับ ใช้หลักร้อยครับบวกด้วยหลักหน่วยของงวดนั้นนะครับ5บวก4เป็น9 9บวก3ครับเป็น2จับเลขเฉพาะของ2เป็น4ฉะนั้นงวดนี้ครับเราจะได้คู่เด่นนะครับนั่นคือ2และ4นั่นเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นสูตรแรกครับ ต่อมาดูสูตรที่2นะครับ สูตร2อันนี้นะครับ เราจะ ใช้ หลัก ร้อยนะครับ บวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลัก หน่วยครับ 1บวก9นะครับ บวกด้วย7นะครับ1บวก9เป็น0 0บวก7เป็น7นะครับ เด่นตัวแรกคือ7ถูกไหมครับ บวกกับ9คงที่นะครับเป็น6ซึ่งเราจะได้คู่เด่นครับคู่แรกคือ7และ6ซึ่งงวดที่เริ่มเข้าคืองวดนี้ครับออก4 1 7นะครับก็เข้าเด่นที่7มาที่หลักหน่วยครับ ต่อมาครับงวดที่2นะครับก็คืองวดนี้ครับ405ออก405เรามาคำนวณดูครับ ใช้หลักร้อยบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักหน่วยครับ นำ3เลขนี้บวกกันลักษณะแบบนี้ครับ8บวก0ครับเป็น8 8บวกกับ7เป็น5บวกกับ9ที่เป็น4ก็จะได้คู่เด่นครับ5และ4ซึ่งมันออกนะครับคืองวดนี้ครับ405ซึ่งก็ เข้าเด่นที่2ตัวเลยครับ5และ4ครับออก405คืองวดนี้ครับ ซึ่งสถิติจะเท่ากับสูตรแรกครับ ต่อมาครับสูตรงวดที่3นะครับ ใช้หลักร้อยครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักหน่วย4บวก1เป็น5 5บวก5เป็น0 0บวกกับ9คงที่เป็น9ฉะนั้นเราจะได้คู่เด่นนะครับ09นะครับซึ่งมันเข้าคืองวดนี้ครับออก5 9 4เข้าเด่นที่9มาที่หลัก10ครับ ต่อมาครับ งวดต่อมา ใช้หลักร้อยครับของงวดนี้ครับที่ออก405ครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักหน่วยครับของงวดที่ออก5 9 4 3ตัวนี้บวกกันได้เลยครับ4บวก0บวก4เป็น8 8บวกกับ9คงที่เป็น7นะครับเราจะได้คู่เด่นนะครับ8และ7ซึ่งจะตีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับซึ่งตัวเด่นที่เข้าก็จะเป็นเลข8นะครับเข้าที่หลัก10ครับของงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับ งวดใหม่ครับเรามาดูกัน ใช้หลักร้อยครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลักหน่วยของงวด แบบนี้ครับลักษณะแบบนี้นะครับ 5บวก9ครับเป็น4 4บวกกับ3เป็น7บวกกับ9คงที่เป็น6งวดใหม่นี้ครับเราจะได้คู่เด่นครับนั่นคือ เลข7และเลข6นะครับ สูตรแรกครับเด่น2 4มาตัวสูตรนี้ครับ7 6มาตัว ฉะนั้นเราก็จะได้ คู่ตัวละครับที่4คู่ถูกไหมครับ ต่อมาดูครับอีกสูตรครับสูตรที่3นะครับก็เหมือนกันก็เช่นกันครับเป็นสูตรเด่นแบบ2ตัวนะครับ สูตรนี้ครับคิดยังไงเรามาดูกัน วิธีคิดสูตรอันนี้นะครับเราจะใช้หลักร้อยครับ มาบวกด้วยหลัก หน่วยครับเริ่มที่งวดนี้เลยครับออก1 9 6นะครับ2ตำแหน่งนี้เอามาบวกกันได้เลยครับ1บวก6เป็น7นะครับบวกกับ9คงที่ครับเป็น6เห็นไหมครับ สูตร2นะครับซึ่งเราจะใช้หลักร้อยบวกกับหลัก10แล้วก็บวกกับหลักหน่วยซึ่งเราจะใช้2งวดบวกกันนะครับอันนี้ใช้แค่งวดเดียวนะบวกกันบวกลงมาได้เลยครับ คำนวณลงมาได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับก็สามารถที่คำนวณต่อได้ทุกงวดนะครับถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับ ซึ่งเข้าเด่นที่เลข7นะครับมาที่หลักหน่วยครับเห็นไหมครับออก807จะประมาณนี้นะครับต่อมาครับงวดที่2 8บวก7ครับเป็น5บวกกับ9คงที่ครับเป็น4ซึ่งจะได้5 4มาตัวนะครับก็เข้าเด่นที่4เข้าที่หลักร้อยครับ นะครับ ต่อมาครับ งวดที่3 4บวกกับ7เป็น1บวกกับ9คงที่เป็น0ฉะนั้นจะได้1 0ก็เข้าเด่นที่0มาที่หลัก10ครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาครับ งวดนี้ครับ4บวกกับ5นะครับ9 9บวก9คงที่ เป็น8นะครับนี่เด่น9และ8ก็เข้าเด่นที่9นะครับ มาที่หลัก10เนี่ยครับ ซึ่งจะได้แบบนี้ครับ ต่อมาครับ5บวกกับ4เป็น9นะครับบวกกับ9คงที่เป็น8ก็จะได้คู่เด่น9และ8ซึ่งเข้าเด่นที่8นะครับงวดที่แล้ว มาที่หลัก10ครับ งวดใหม่ครับก็ใช้หลักร้อยบวกที่หลักหน่วยครับ5บวก3นะครับเป็น8บวกกับ9คงที่เป็น7นะครับ ฉะนั้นงวดนี้นะครับ2สูตรนะครับ อันนี้มันชนกันได้ที่เลข7ถูกไหมครับฉะนั้นเราจะรวมนะครับ2สูตรอันนี้นะครับ ก็เราจะได้เลขเด่นนะครับนั่นคือ7 6และ8นะครับเพราะว่า มันมีเลขที่ซ้ำกันนะครับนั่นคือเลข7ครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวเด่นนะครับที่ฟันธงนะครับ เนี่ยตัวเด่นครับ7 6 8นะครับ6 7 8นั่นเองนะครับเราก็จะมาประกบ ด้วยสูตรอันนี้ครับที่มันไม่ชนกันนะครับนั่นคือ2 4นะครับ ซึ่งจะตีมาอย่างน้อย1ตัวนะครับจากสถิติที่ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับซึ่งมันจะเข้านะครับ หลายงวดเลยครับ ทีนี้เรามาจับคู่ครับ แบบนี้ครับ เด่น3ตัวนี้ครับซึ่งผมจะเน้นมาที่หลัก10หน่วยครับ 6 7 8นะครับส่วนสูตรอันนี้นะครับ เด่น2และ4แบบนี้นะครับ ทีนี้เอามา จับคู่ก่อนครับจับคู่โตนนะครับก็จะได้แบบนี้ครับ3เลขนี้นะครับซึ่งผมจะวางไว้ที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหน่วยบนนะครับ3เลขนี้ ก็จะได้แบบนี้ครับ26นะครับ26 46นะครับ จะได้27นะครับ47ต่อมาครับ28และ48ซึ่งเราจะได้คู่โต๊ดนะครับ ที่3 6คู่ครับ เอาสู่เด่นนะครับ6 7 8มาตัวนะครับมาประกบด้วย คู่นี้ครับ2 4ฉะนั้นก็จะได้6คู่นะครับ6คู่เด่นนั่นเอง ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เรามาดูต่อครับสูตร ที่จะมา จับคู่ชุด3ตัวนะครับ ซึ่งผมจะใช้วิธี จับด้วยแต้มรวมนะครับแต้มรวมอันนี้จะเป็นสูตรแต้มรวมแบบตัวเดียวเลยนะครับ สูตรอันนี้นะครับ ซึ่งผมจะ ใช้สถิตินะครับเอามา จับตัวเด่นออกมานะครับก็ให้เรานะครับเริ่มที่งวดนี้เลยครับที่ออก159นะครับ แต้มรวมนะครับงวดแรกนะครับ ซึ่งผมจะ จับสถิตินะครับตั้งแต่งวดนี้ครับ159ก็ทำได้ที่แต้มรวมนะครับ5นะครับ งวดแรกคืองวดนี้เลยครับ ได้ที่แต้มรวม5ซึ่งแต้มรวมอันนี้นะครับ มันจะข้ามไปนะครับจะข้ามไป4งวดนะครับ4งวดคือเราจะ ให้มันนะครับนี่มันจะข้ามไป4งวดครับแบบนี้ครับ แล้วมันก็มากลับมานะครับเข้าที่แต้มรวม5อีกครั้งนะครับ คืองวดนี้ครับจากที่ผ่านไป4งวดครับเขากลับมาเข้าด้วยแต้มรวมครับ นั่นคือ618เป็นแต้มรวม5ซึ่งเราจะได้อย่างนี้นะครับ618เป็นแต้มรวม5เนาะ ซึ่ง เลขก็จะข้ามไปนะครับ4งวดครับ เราก็นับข้ามไป4งวดครับ4งวดนี้เราก็มาออกนะครับคืองวดนี้807ก็มาด้วยแต้มรวม5เห็นไหมครับ807เป็นแต้มรวม5นะครับนี่ก็กลับมาด้วยแต้มรวม5อีกครั้งจากที่ผ่านไป4งวดฉะนั้นงวดนี้ครับก็จะเป็นรอบของสูตรอันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งมันผ่านไปแล้วนะครับ4งวดนะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้นะครับคาดว่ามันจะต้องเป็นแต้มรวม5นะครับ สำหรับในงวดวันที่1กันยายนนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้ ผมจะมา ประกบนะครับชุด3ตัวนะครับ คือจะใช้แต้มรวมที่ได้คือตรงนี้ครับตัวนี้คือเลขแต้มรวม5เนาะ เอามาประกบชุด3ตัวเลยครับ ชุดที่เข้ากับแต้มรวม5นะครับก็จะมีแบบนี้ครับ ตอนนี้คือเรามี2 6นะครับเป็นคู่นะครับคู่2ตัวนะครับ2และ6นะครับ เป็นแต้มรวม8นะครับ แต้มรวม8ซึ่งผม จะมานะครับมัดรวมนะครับให้ได้แต้มรวม5นะครับก็จะเป็นคู่ชุด7นะครับ คู่จะได้ที่7 7 2 6ซึ่งมันจะเท่ากับแต้มรวม5นั่นเองนะครับนับดูครับ7บวกกับ2เป็น9 9บวกกับ6เป็น5นะครับซึ่งจะเป็นแต้มรวม5เนาะ ต่อมาครับคู่ชุด4 6นะครับ คู่4 6จับด้วยแต้มรวม5นะครับ ก็จะเป็น5นะครับ5 4 6นะครับ ต่อมาครับคู่นี้ครับ2 7ก็จะเป็น คู่ชุดนี้ครับ6 2 7นะครับจะได้ที่แต้มรวม5นะครับต่อมาครับ4 7นะครับ4บวกกับ7ครับเป็น1 1บวกกับ4เป็นแต้มรวม5นะครับ นี่เขาจะได้แบบนี้แหละ ต่อมาครับคู่นี้ครับ2 8นะครับก็จะเป็น เพิ่มใส่5เข้าไปครับก็ จะตรงกับแต้มรวม5เราเห็นไหมครับ ต่อมาครับคู่สุดท้ายครับ4 8นะครับ ก็ใส่เลข3เข้าไปครับซึ่งเราจะได้แต้มรวมที่5นะครับ นี่แบบนี้ครับฉะนั้น งวดใหม่ครับ คู่ชุด3ตัวนะครับ ที่ได้นะครับ ก็ในนี้ครับก็จะได้ในนี้ครับ สำหรับงวดวันที่1กันยายนครับเป็น ชุดเด่นนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวบนนะครับ รอลุ้นนะครับงวดวันที่1กันยายนนะครับ ก็มาจัดให้ลุ้นกันนะครับ ก็เลือกพิจารณาเอานะครับเลือกเอาตัวที่เราถูกใจนะครับก็ฝ่ายเบียนแถวทางนะครับ ซึ่งเราจะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งทั้ง6ชุดนี้นะครับก็เข้าที่แต้มรวม5นะครับ แต้มรวม5อันนี้นะครับก็ มาจากนี่ครับ CT นะครับที่มันเข้าแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเข้าไป2งวดครับเราก็จะได้แต้มรวม5กลับมาอีกครั้งไหมครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเราถูกใจนะครับแคปไว้ดูได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะมาแบบตรงๆเลยก็ได้นะครับหรืออาจจะเข้าที่3ตัวโต๊ดนะครับก็ นำไปจับคู่ชุดดูกันได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ